หยุดนะเจ้างูยักษ์ พวกเราจัดการเฮ้ยงูจ้า เย้ เราชนะแล้วเย้ เจ้านี่มันร้ายกาจมากช่วยด้วย มันยอมแพ้เราแล้วเย้ เฮ้ยนั่นมันเป็นสาวพลังดูดจัดการมัน
หยุดนะ
ทำไมอ่ะ
อุปสรรคมันใหญ่เกินไปต้องเรียกกำลังเสริม พาคุณไปเรื่อยคะ
โอเค
หยุดนะ ถ้ามีบันไดเลื่อนเดี๋ยวหกล้มหัวแตกหรอก หยุดนะห้ามเอาเท้าแหย่อยู่แต่ในเส้นเหลืองถ้ามีอะไรฉุกเฉินให้กดปุ่มแดงเลย
ปุ่มนี้เหรอ
เดี๋ยวจะโดน นี่ เราก็ต้องมากับผู้ใหญ่ทุกครั้ง